สวัสดีครับผมสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับวันนี้เรามา EP 2มาตามหาถ้ำเหล็กไหล
ครับ
เรา EP แล้วเราไม่เต็มที่นะครับ EP นี้เราพา
EP ที่แล้วเราลืมหม้อแบตกันครับ
EP นี้เราพามาเวทมาแล้วครับผม วันนี้ เราจะมาที่ อีกถ้ำหนึ่ง มันอยู่ห่างก็ไม่เยอะครับอยู่ห่างไม่เยอะอีกถ้ำหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในเพราะว่าถ้ำนี้เขาว่ามีเหล็กไหลเยอะ มีแบบว่าเต็มที่เลยเดี๋ยววันนี้พรานได้จะพา มันมีเรื่องเล่าเยอะครับถ้ำนี้มีเรื่องเล่าเยอะครับผมเดี๋ยว เราค่อยติดตามกันอ่ะก็เดินทางกันเลย เดินทางกันเลยครับผม มาทีมงานวันนี้เรามาตามคนนะ
เอาตาชี
อาชีครับอาชีเสียงรอมาอาชีด้วยวันนี้
ไป นะผู้นำ
อาชีครับ ตรงนี้เมื่อก่อน เขาว่าคอมอยู่เมื่อก่อนโถงใหญ่ครับ มีเหล็กไหลไหมวันนี้อะไร
มี
ตัวที่โอ้โหทุกที่บ้านเลยเนาะ
มัน
ประมาณเรา3 4 50 เมตรอันนี้
อาทิตย์
50 เมตรหลายบ้านนะ
มัน
ตรงใหญ่ครับนี่ครับตรงใหญ่ ซึ่งเราจะขึ้นต้องขึ้นไปทางข้างบนใช่ไหมทางบนใช่ไหม
ครับนี่ขึ้นทางนี้
เราจะต้องขึ้นตามบนครับขึ้นไปหาทางบนนะ
มัน ไปทางนี้
นี่ชูไม่เลยหยดเกตนี่ดิ ช่วยนะนี่ช่วยนะ
หินย้อย
โยยนะตรงนี้ ช่วยครับแต่นี่ที่ข้างหลังนี่เป็นข้างหลัง นี่ข้างหลังมาดูข้างหลังครับนี่ครับ
น้ำนี่น้ำนี่
มีน้ำโยยนะครับนี่แล้วมันมีเล็กๆครับผม
อยู่มันใกล้เดี๋ยวเจ้าเลยนะ
มันจะถั่วเลยนะบริเวณนี้ถั่วหมดนะ
เย็นเยียบอันนี้
ถั่วหมดครับถั่วหมดเทน้ำลงครับ เขาบอกว่ามันมีเล็กๆไปได้เราทำน้ำมันจะต้องมีเล็กๆทำแบบนี้ถึงจะมีเล็กๆครับทำไม่นั้นจะไม่มี เพราะน้ำมันจะโยอยู่ตลอด24 ชั่วโมงครับนี่ครับ นี่จุดนี้3-4 จุดเลยนี่ เอาเดินทางต่อไปขึ้นทำขึ้น
ตามมาฉี
เราจะขึ้นทำบนเลยครับทีนี้ครับ นี่ประมาณข้างหลังนี่ เบรกเลย
ไม่ นี่ถ้าเนี่ยลึกอย่างแรงแต่ว่ามันคนข้าวยากเลยตอนนี้รูปมันนู่น
นี่นะ รูปมันเคฟใช่ไหม
มัน
ยาวๆไปเลยเอาตรงนี้ช่วยด้วย
ช่วยไปเลย
ขึ้นบนเลยครับนี่เรากำลังขึ้นไปทำเหล็กเลย
เราจะขึ้นไปดูเล็กๆนะครับ
เหล็กเลยครับผม อีปีนี้ไม่ง่าย
ขึ้นไปทางนี้เลย
ขึ้นกว้าขึ้นทำ ขึ้นทำ เล็กๆครับผม ขึ้นก็ลำบาก ขึ้นยานี่เราขึ้นมาอยู่ชั้นช่องครับ ต่อขึ้นนั่นใช่ไหม
ครับครับ
โอเค ไหนครับไปครับ
รู้ได้แล้วนะ
นั่นไปดู
ในนี้อยู่เป็นช่องที่แห้งคุณ โอ้โห ต่อเลย ไม่ง่ายนะ
กลางเก่ามั้งสิ
แต่ทีนี้บนนี้ขากาวมาใช่ไหม
มัน
โอ้ แสดงว่า
นั่นไอ้ขึ้นอยู่ดูมือเลย
โอ้ขากาวอยู่นี่ครับผม ไปครับ
กลางเก่าเยอะ
นี่เดี๋ยวเราจะตามลงไปตามนี้นะ
มี
ตั้งนี่หลุมรับว่าไงเราขึ้นตามนู้นนะ
หรือว่า
นี่เราต้องขึ้นจากบนนี้ไหม
นี่เราขึ้นไปชั้นมือ
หลุมนี้ก็ขึ้นได้ใช่ไหมหลุมนั้นก็ขึ้นได้
รูวันรูตีลงไปข้างหลังเลย
นี่หลุมนั้นแล้วกัน
มันรูตีเล่ลงหลังตีเราไปยุดเลยเดี๋ยวตีน้ำย้อยนะ นี่มันอะไร
ใช่ไหมนี่ตรงนี้ใช่ไหมไปที่น้ำโยใช่ไหม
มัน
นั่นเราขังข้าวได้เงินนั่นน่ะขังข้าวได้
นี่ไง
นี่ครับที่โรงงานโยก็เป็นแพทย์ทีเดียวใช่ไหม
เลยไปเลย
มันนั่นนะ
โอ้คนละนั่งกับเรา
จันหลากันเลยไป เราต้องขึ้นไปที่มือจะมีอะไรเนี่ย
ขึ้นดีเมื่อไปเลยขึ้นเลยครับ นี่จะไม่เราได้ไปเราต่อไปทำนี่กันไปเลยใช่ไหม
มัน
เขาเลย
เนี่ยเก่งนั่นในข้างในเป็นโต้งเลย
ข้างในผ่อนนี้เป็นโต๊ะทีก่อน ข้าวต่อไปสองเทปครับปู
ลึกลับซับซ้อนครับถ้ำนี้ซับซ้อนว่าถ้ำที่เราไปถ้ำเป็ดอีกครับ
ครับ เอาตัวเลยครับเอาตัวนะ
นี่เขา
เอาตัวถังมั่วนะ
นี่เลยก้อนไม่ใช่นี่นะครับนี่เขาคุดไหมนะนี่เขาคุดกับเหมากล้อง
นี่เติมเหมือนนั้น
ชุดทำนะครับชุดอะไร
เป็นโต้งเป็นโต้ง
ตัวเล็ก
นี่เลยก้อนใน เลยก้อนนี่
นี่เราก็มาพูดกับกล้องอย่างนั้นไม่ใช่ไหม
มันเลยก้อนนั้นในนี่ก็ได้ดาบจุดกรอเรียน
อ๋อ
แล้วก็ปลา
นี่ก็ได้นะ
มันเลยก้อนนี่ดินขึ้นกูต้มเม็ดเลยตรงนี้นะ ก็ต้มเม็ดเลยตรงนี้ก็กุดนั่นเลยนี่รอยกุดตีจันกุดกาเหมา ก็มาว่าได้ก็ต้มปิดตีนี่
นี่คุดคือคนมาเอากล้องอยู่ตรงนั้น
มัน เขามีมัน
ก็มีหลายเจงได้แบบนั้นไหม
เขามันรุ่นโตของเขาคือโมลูโมล้านกันเขาบอกต่อกันไว้ในโมเขา
ทีนี้เราต่อไป
มันถึงกับมาเอานี่
ต่อถูกต้องนะครับ
นี่นะ
นี่เป็นเศษเล็กๆกว่าครับนี่ นี่เป็นเล็กๆกว่านี่ เล็กๆร้อนเล็กๆกว่า
ครับมาทางเริ่มครับ
ครับ
ตัดก็ไปตัดไปทางเดิมตัดทางเดิมทำเล็ก ไปด้านซ้ายอย่างนี้ครับ
เราไปเล่ที่มีเล็กๆอยู่เลยก็ได้นะ
ขึ้นทรายครับ
นี่ครับนี่เลยนี่เป็นขี้เล็กๆกว่าเนี่ย
นั่นดำ
ขี้เล็กๆกว่าเนี่ย ในนี้อีหนอกเว้ยนี่ นี่ทำนี่จะมีพวกอีหนอก
ตรงนี้มันน่าดีอย่างนั้น
ตรงนี้มีลักษณะหลายอย่างครับที่อยู่ครับเป็นมีไม้มีรอยก่อไว้ มีโซ่หาไว้
นี่ตรงนี้เล็กๆอยู่ ตั้งแต่จันบนขึ้นไปเรื่อยนี่
ดูตรงนี้ครับดู
ครับมีอยู่นี่เล็กๆอยู่นี่
ครับตรงนี้คือตรงที่ว่าสุดยอดว่าเพื่อนเลยครับพี่น้อง
โอ้ตรงเล็กๆอยู่เนี่ย
มัน
นี่ดูความบ้างของมันทำได้ได้นะปะจีนะ นั่นนะ
นี่ต่าง
นี่ของแท้ นี่แหละครับ นี่แหละครับเล็กๆของแท้ครับผม ใช่นี่เน้นไปนี่เน้น
เลย
FC ได้เลยกันนี่เน้น
ข้อแบบนี้ดู
มันนี่ต่าง
สายใหญ่นี่สายใหญ่ ให้ FC ได้เต็มที่ไปเลย อันนั้น นี่ก็เลยก็
เล็กๆ
เล็กไปใช่ไหมแบบนี้
มัน
มันจะคืนรู้ไกลคืนรู้ไม่ได้เพราะนั้นใช่ไหม
มัน
ครับทำนี่ยังยดน้ำนะครับนี่
เดินน้ำมีเยอะน้ำ
นี่ยังมีครับยังมีน้ำยดเลยนะ ยดมาหลังนี่ครับ
โอ้ตะปุ่นปีนเก่งมาปีนโอ้ความบ้างมือที่ผมพึ่งนะ
ไม่บางไม่บางผมปีนเลย มันนี่เล็กๆน้ำนี่
เดี๋ยวไม่ช่วยเล็กๆเลย
มันนี่เล็กนี่จะเป็นเล็กๆน้ำนี่เล็กยิน ดูเลยข้างบน
น้องน่าจะเป็นตายแล้วตาย
ขึ้นไปแล้ว
เรื่องเลยตายแล้วมัน
ขึ้นตรงไปแล้ว
ที่กองนี่
ขึ้นไปก่อน
ก็เรียกเล็กยินเลย ที่ไหน
นี่ ตรงนี้คิดว่าสูงไปวัดจานิดว่าสุดๆสุดๆจริง
สุดเลย
ๆเอา
ตรงนู้นเป็นก้อนเลยเล็กๆ
เล็กเลยเลย โอ้เพลงต้นใหญ่นั่นแกเววันใช่ไหม
นั่นกูปีเนี่ยเลยนึกว่าอยู่ตายอยู่นั่นตายอยู่มัน
นั่นเลยกระโดดแท่งเลยแบบนั้นเลย
นั่นเราไปเอาได้ออกเป็นก้อนเลยก็ว่ามัน
แล้วก็ว่ายใช่ไหม
มัน
บนนั้นแท่งพอไหม
นี่ นี่เล็กเย็นนะเล็กเลยน้ำนี่
ใช่ไหมถ้าไอ้ FC ได้แต่จัด
มันนี่
FC ได้แต่จัด
แบบนี้คือต่าง โกปีกับนี่โกปี
ลงมาใช่ไหม
มัน นี่เล็กเลยโกปีตะเล็กเลยโกปี
กูปีตะ
มันเล็กเลยโกปี
คุณรู้เรามันไม่รู้
เล็กเลยที่จบอยู่กับปลาเล็กนี่ เล็กเลยโกปีอยู่เลย
เน้นไปเลยเน้นให้ FC ได้เน้น
มัน นี่ดูนะครับนี่
ก็แล้วแต่ก็มีนะครับ นี่เป็นตัวที่นี่แหละมันเลย
วันนี้เรามารอบย้องเลยนะ
นี่เกลือไม้
จะเป็นกองที่คว่ำอยู่เร็วนะ
เป็นเกลือไม้ในดินไหม
ของแข็งของแข็ง
น่าจะเป็นเกลือไม้นะ
โอเคนะ
ฟอสซิลหมาเขานี่
คนนี้เขาชื่อหมา เป็นข้อเป็นของมาทิ้งเลยนะแต่ในจูในจ้านะมัน
มัน
มาเอาหมาไว้เลยที่แบบนี้ก็ต้องมาไว้เลย
เขามาไหว้เลยก่อนที่เขามากุดกันหมดเลย
นี่เลยนี่ลงนี่ลงไปนี่เขา ไปแล้วนะกลาง
นี่ผมการเข้าเลยครับนี่ตามอยู่ครับนี่ นี่คือโคนใหญ่เลยครับนี่
ขอเยอะจัดได้จัด FC ไปเลย
นี่ครับ เห็นไหมครับนั่นเห็นไหมครับ
พาไป
โคนใหญ่เลยครับ มันอยู่ในซอกเล็กครับนี่ครับ
ตรงนี้เป็นทางเลยว่าจะเป็นนั่นเลยเป็นด้านเลย
ใช่ นี่ครับนี่
นี่ คือ
โมโห เป็นทางครับ
ตัวรู้ว่าจะรู้มา
โมโหนี่
เอาลงมา
นี่
เลย ให้ FC ได้เห็นกันเต็มที่
ลองกันเลยลองกันเลยแต่นั่นต่างข้างหลัง
ครับนี่ครับที่มา อาชี รูนี่บอกว่ายางนักถึงครับรูนี่แบบว่า
ทางลงหมดเลย
รูแบบว่า นี่ครับ ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่
เป็นทางมาเลย
ดูเต็มครับพี่น้อง
นี่
จะไม่รู้
ตรงนี้ก็ไม่ใหญ่น้อย
แต่ก็ไม่รู้
ก้อนใหญ่อันอยู่ข้างบนเราไม่มีโอกาสนะ ก้อนใหญ่ครับไม่มีโอกาสไม่มีโอกาส
นั่นตรงนั้นเลยออกมาได้เลย
ไม่มีโอกาสได้เองครับ
ลูกข่าว
ตรงนี้มันเป็นลงมาข้างล่างเป็นรูปหลางลงไปแล้วนะ ตรงนี้ปุ๊บนะรูปลึกๆนะ ตรงนี้เป็นรองน้ำเลย
ครับผมเล็กเลยอะไรถึงยิงได้
วันนี้เรามารองจองนะจองของอาชีจองนู่นด้วยมา เข้ามาทำ YouTube กับเรา เที่ยวทำเล็กๆกับทีมงานมาวันนี้ก็ สองสามคนครับ แผ่นนี้เอาครับ ตัวนี้
อยากรู้ไปเว้ย
ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ ตัวนี้ครับ
มันบอกเลยเนี่ย มันลื่นเลย
ปีกัดไม่ต้องบอกนะตรงนี้อย่าบอกปีกัดไม่ได้ต้อง
นู่นเลยนู่น
ตัวนั้นร้อยปีนะตรงนี้นะ ก็เรียกก็เรียกก็มาเลย
เล็กไว้
เล็กๆไว้ครับผม
โกปี
โกปีโกปี